จากพี่น้องเนาะพี่น้องที่ในหมู่บ้านนี้นะคะ เดี๋ยวยังไม่ใช่นะ ที่หนึ่งหลานโคโคนั่นเองนะคะ ก็เลย เลี้ยวเข้ามาทางฝ่ายเลี้ยวใหม่จะไปสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะว่า ป้าหรือว่าคุณยายนะคะ คือเป็นลูกของทหารไปสอบถามดูว่าอยู่ตรงไหนอยู่สัมภาษณ์อะไรกัน คือจากที่ใหม่ค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะวันนี้เราจะเจอไหมนะคะ หรือว่าท่านจะให้เราสัมภาษณ์หรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้นะคะใหม่กำลังจะตามหาบ้านคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นภริยาเนาะของ คุณลุงนะคะ คุณลุงทองสุขนะคะ ซึ่งเป็นทหารไทยเนาะ ทหารไทยนะคะ คือใหม่จะตามหาในวันนี้นะ เพราะว่าใหม่ได้ข้อมูลมาหลาย ๆ ที่เนาะ ได้ข้อมูลจากรายการหนึ่งเนาะที่เคยมาสัมภาษณ์คุณยายนะคะ รายการนั้นก็คือโยเดียนะคะ ที่เคยมาสัมภาษณ์คุณยายนะคะ ที่เป็น ภริยาเนาะของคุณลุงที่เป็นทหารไทยนะคะ ตอนนี้ใหม่ก็กำลังตามหานะ เพราะว่าจากที่เมื่อก่อนคือข้อมูลที่ใหม่ดูในรายการนะคะ คือไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดตรงไหนเนาะ เพราะว่าเขาพูดถึงว่าโหโขแบบนี้เองนะคะ โหโขนี้จะมี 2 จุดนะคะ 1 คือโหโขยังรอนะคะ 2 คือโหโขอีกที่หนึ่งนะคะ จากที่ใหม่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานได้สอบถามใจดวงเนาะ ใจดวงเขมรัฐเชียงตุงที่เปิดร้านชุดไทยขืนไทยดื้อเนาะ ซึ่งใหม่ก็ถามเนาะใจหลวงนะคะ ว่าโหโขมีกี่โหโขแบบนี้นะคะ ซึ่งมี รอยประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ใจหลวงก็บอกว่าโหโขที่ตรงนั้นน่ะไม่มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์อะไรนะคะ แต่โหโขที่ยังรอคิดว่าน่าจะมีนะคะ แต่วันนี้ใหม่ก็มาอยู่ที่เส้นทางนะคะ ยังรอเนาะ เพราะว่าเรามาทางโหโขเนี่ยเสร็จแล้วเราจะเจอด่านเนาะ ด่านอยู่ที่หนึ่งหลานโหโขนั่นเองนะคะ ก็เลย เลี้ยวเข้ามาทางฝ่ายซ้าย
เมตรเลี้ยวขวาไปยัง
ฝ่ายซ้ายมือเนาะ ซ้ายมือแล้วก็ทางนี้จะไปโหโขนะคะ โหโขแล้วก็ยังรอนะคะเดี๋ยวใหม่จะไปสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะว่า บ้านคุณป้าหรือว่าคุณยายนะคะ คือเป็นลูกของทหารไทยเนาะ ที่อยู่โหโขนะคะ ใหม่จะไปสอบถามดูว่าอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนนะคะ แล้วจะไปดูว่าวันนี้เราจะเจอไหมนะคะ บ้านหลังนี้เนาะจะได้คุยหรือว่าพูดคุย สัมภาษณ์อะไรไหมนะคะ วันนี้ก็ต้องติดตามชมต่อนะคะ ว่าบ้านจะอยู่จุดไหนเนาะคือใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือจากที่ใหม่ค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโหโขยังรอนะคะ แล้วไปติดตามชมต่อนะคะ ว่าวันนี้เราจะเจอไหมนะคะ หรือว่าท่านจะให้เราสัมภาษณ์หรือเปล่านะคะ ต้องติดตามชมให้ได้นะคะ ไปชมกันค่ะ เปิดกำเดียวหรอ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สอบถามข้อมูลนะคะ จาก พี่น้องเนาะพี่น้องที่ในหมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านโฮโคนะคะ ก็ได้คำตอบว่าอยู่ฝั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามดูว่าอยู่จุดไหนเนาะ ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลแต่ว่า มีคนนะ ใช่ไหม ที่ไหน เดี๋ยวดูจากลักษณะบ้านเขานะคะว่าเหมือนหรือเปล่าวิ่งกำลังมาอยู่นะคะสมัยนี้
มาด้วยกันนะ
เดี๋ยวยังไม่ใช่นะคะ เราต้องไปดูที่ว่า คิดว่าน่าจะใช่บ้านหลังนี้นะคะ จากที่เราตามหาเนาะ นะคะ ก็น่าจะใช่บ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนมากเลยจากที่เราดูในรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะขอไปสอบถามข้อมูลนิดนึงนะคะ ว่า คุณยายจะให้ถ่ายไหมรู้สึก <laughs> ไม่รู้สึกตื่นเต้นมากที่เจอเนาะแล้วคุณยายจะให้ถ่ายไหมนะคะ แล้วไปติดตามชมนะคะว่า เราจะได้ข้อมูลจากคุณยายมากน้อยเพียงไหนเนาะไปค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะใหม่ก็ได้ขึ้นมาข้างบนเนาะใหม่ก็ตามหาจนได้นะคะว่าอยู่ที่หกโขนี่เองนะคะ แล้วก็ใหม่จะขอไปสัมภาษณ์พูดคุยกับคุณยายเพียงเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่กับคุณยายแล้วนะคะ เราจะ ถามแล้วก็สัมภาษณ์คุณยายดูนะคะ แล้วก็ลูกของ คุณยายเนาะนะคะ ก็คุณยายชื่อคุณยายใช่ไหม คุณยายปุ๊กเนี่ย
นายปุ๊ก
นายปุ๊กเหรออ๋อนายปุ๊กนะคะ
นายปุ๊ก
อายุกี่แล้วค่ะ
93
90ไปอ่ะ
93
93อ่ะ
93 แล้วนะคะ คุณยายอายุ 93 ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ยังเดินไปเดินมาได้อยู่นะคะ แล้วก็มีลูกกี่ก้อ
มีหาเกาะ
มีห้าก้อ
อ๋อแต่ว่าแต่เร็วได้คือสองเกาะแก
อ๋อ คือสองก้ออ๋อเกิดปลายก็ตึง
อ๋อ ก็ดึงน้องใจมีน้องใจอ่ะกันใจอ่ะ
น้องใจอะ อ๋อ น้องชายนะคะ ก็อยู่กันสองคนนะคะ ตอนนี้
หกมันนั่นเป็นทุนเจ็ดอ่ะลูกชายก็นั่นก็ขึ้นเป็นทุนหกทุนเจ็ดแค่นั้นมีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเสียไปอ่ะ
อ่ะใจซึม
อ๋อเสียชีวิตไปเนาะ ก็เหลือสองพี่น้องนะคะ ที่อยู่ที่นี่เนาะ
ที่จะมีเจ็ดข้อเนอะตายเล็กๆสองข้ออันทุนใหญ่ๆเนี่ยห้าข้อ
อืม อ๋อ ค่ะ โอ้นี่ขอตัวยันข้อมูลนั้นรูปภาพที่เขาจะมีอะไรอยู่เนาะรูปภาพของอัน
อ๋อของ
คุณลุงนะคุณลุง
อ๋อ
คุณลุงคะ
เอาไปที่ไหนได้แต่กำไหนที่ไหนในก็มีอยู่จ้ะ
เออ อันนี้ฮะนี่
ถ้าปุงอีปูอ่ะ
ตัวเรามีอยู่เขาย้อนไม่ย้อนกันที่กับตัวมี
ในปุ๊กก็เป็นภริยาเนาะเป็น
อ๋อเป็นภรรยา
เป็นภริยาของ
ได้กับ
เออใจอ่ะใจอ่ะ
คุณลุง
คนดู
ทหารนายพลเนาะนายพล
เออเออ
ทองสุขใช่ไหมคะ
อ๋อทองสุขลักพง
ทองสุขนะคะ
ทองสุขดักพงเนี่ยเออ
ทองสุขลักพง
อ๋อค่ะ
อยู่ราชบุรีมัน
ราชบุรี
เออเออ
อยู่ที่ราชบุรีนะคะคุณยายจำแม่นมากเลยเนาะ
อ่า อ่า
ตอนนั้นนี่เจอกันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้นายเนี่ยอีนายได้
เจอกันพบเจอกันนี่อายุก็คือ
อีนายได้16แค่
16อ๋อได้ 16ได้ 16เองนะคะที่เจอกันเนาะ
เออมันก็ เออ เออมันก็เป็นทหาร ทหารเนี่ยเขาเป็นทหารช่าง
อ๋อ ทหาร
เออเออเขาอยู่เตียนโหโคตะพาน
อ๋อ หัวโขอันดีปั๊มเนี้ยตีอันหลานเนี้ย
เออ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 ตับเขามีตับนะโหโคตะพานน่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือกองทัพนะคะกองทัพทหารที่อยู่
เออ
ใกล้ๆหัวโขนี่เองเนาะที่คุณยายนะคะตอนนั้นก็แบบได้เจอกันอะไรแบบนี้เนาะ
เออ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  เออ
<laughs> ได้กินแขกได้แต่งงานกันเนาะ
ก็กินอยู่เอาอยู่แค่
ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นก็พ่อทัดผงทัดทางนู้นหน่อยนะเอาเท่านั้นเนี่ยเออเอานะเออ
อ๋อ อ๋อใจเนาะเมื่อก่อนมันมีแล้วเนาะ
เออ
นะเมื่อก่อนก็ไม่มีการบันทึกเนาะบันทึกภาพอะไรต่างๆนะคะก็เลยไม่มีข้อมูลที่แบบบันทึกการแต่งงานอะไรกันเนาะ
เออ เออ อ่า
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่ใหม่ได้มาเจอคุณยายวันนี้
อีลูกสูก็ได้สัก มันว่าเช้าก็มันเก็บมาให้ลูกซึกนะรู้เช้าแน่เออมันว่า
อ๋อ อายุ 20
ส่งมาเชียงที่ไหนจ้ามาเชียงเออเชียง
เอามาเซียงตีเนี้ยตีเฮินเนี้ย
อ๋อเสียงไหนอ๋อ
เออเชียงที่เฮือนน่ะ
ได้ 80ปลาย83เนาะเมื่อปูเซ็ก
อ๋อ 80
มันก็80 ปลายอ่ะเออ
83 นะ อ๋อ
มา73 เซ็ก
ก็คุณลุงนะคะเสียไปอายุ 83นะคะเดี๋ยว
ทัดถุงไว้ฮะ
นี่ของเรื่องนี้
ขอดูรูปภาพเนาะอันตังติดต่ออันพี่น้องเป็นไทยนี่ติดต่อมาอยู่อะ
อ่า
ติดต่อ
ติดต่อเนาะ
อ๋อ
อ่า มีอยู่
ก็ทางไทยทางพี่น้องทางไทยเนาะก็ได้ติดต่อมาอยู่นะคะเอ้คุณป้าอันนี้คุณป้าลูกของคุณยายเนาะคุณป้าอายุก็คือ
60
60อะโอ้ยังหนุ่มอยู่เนาะ
อ๋อ 60 60
<laughs> แม่การเท่ากัน
แต่เรียวเป็นสีแล้ว
เป็นสินะมะอ๋อ
อ๋อไว้เฮ็ดเสียมา
อ๋อเป็นเสียมาเนาะอ๋อนะคะ
อ๋อเป็นเสียมา
<laughs> นั่งมานั่งตั้งเนื้ออะไร
กำเสื้อกระปุงวัน
อ๋อ
ได้กระปุงของ
ก็เป็นคุณครูนะคะก็เกษียณเนาะเขาเรียกว่า
ทัดถุงอ่อนนั่นมีฮะ
มาซิโอไงยาก็เฮ็ด
สมาชิยงเนาะ
ยาก็เฮ็ดอันนี้อ่ะเฮ็ดตะเลเอิง
นี่
อ๋อ
ตะเล
เออ
ตะเลเอิง
เอิงอ่ะ
เออเออเอออะไร
ตะเลเอิงนี่เป็นนั่นน่ะนะไฟ
เป็นเมืองตะเลเอิงอันไผ่ถวยอุ้มเลยน่ะ
อ่าอ่า
ไผ่เป็นอุบัติอุ้มเมืองเลยน่ะ
อ๋อ
อ่าทั้งดอยหลง
อุชงเอ็มมวยก็อีปลาเขาเป็นซีเนี่ยเอิงเลยลงนั่นน่ะ
เอิงเลยลงเนาะ
ยาก็ เสี่ยวก็การซีหงก็เฮ็ดนั่นน่ะเนาะเฮ็ดเสียมาโทยาโทของนั่นน่ะเนาะ
อ๋อเฮ็ดเสียมาก อ๋อเป็นคุณอ๋อเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าพยาบาลเนาะเป็นพยาบาล
อืม
ด้วยนะคะคุณป้าเนาะก็ได้เกษียณไปแล้วแบบนี้ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเนาะ
อ่าอ่า
อ๋อ
<laughs> นะคะก็ขอดู
อ่าอ่า
รูปนิดนึงนะคะ
มีเลยอีปูอีปู
ဒါ ဤပူရဲဘော်တော့
บ่บ่ตะท่าเอิงชิว
มืดอ่ะ
ဒီမှာ
น่ะ
มืดสัตว์
ဒီမှာ
สว่างไหมอ่ะ
ถุงอ่อนเอาสัตว์ถุงไหนมีวะมี
ဒီပုံ
ปูอีปูในทำ
วะ
ให้ดูนะคะ
ไหนก็เลยบ่ใช่ลูกหัว
อ่า
ให้ดูเนาะ
ถ้าถุงอ่อนที่ไหนได้มีเออเขามันเอาตัวเองเนาะ ถ้าปลูกอันนั้นมันโป้เนี่ยอันนั้นเหมือนที่ไหนอ่ะเขามีเป็นหาหกแคบ
อันนี้ไพ่หมู่เนาะ
หืมนี่ อันนี้ปู่น่ะเนี่ยเออเมืองไก่ออกเมืองไท้ยนั่นน่ะ
อีปู่วะโอ อ๋อตอนไปที่ประเทศไทยนะคะ
เออ เออ
เออแต่เอว
ก็คุณลุงเนาะคุณลุง
เออคุณลุงเออ
แต่เอวพี่น้องให้กับ
คุณลุง
พ่อที่ไปบุญกะ
อันนี้เป็นปีน้องตังไทยกะ
หืมเออเออเป็นลงตั้งไทยเออ
อ๋อเป็นปีสาวอันแต่กะ
มันใจ
เป็นพี่น้องเขาที่ไปคนเนี่ยพี่น้องเขาใส่กัน
เป็นปีน้องนะปีน้องตังคุณเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ติดต่อมาเนาะ
เอาติ๊กต่อติ๊กต่อ
อืม
แต่เดี๋ยวในน้องใจเขาก็เซ็งเดียวรู้
อืม
มีเขามี
อ๋อ
เมีย
เจ็ดก็พี่น้องเลยตายทิ้งหมดเอามาเดียวนี่
มีปี จะเป็นน้องอันหลานมันจะไหนแก
มีหลานมีทั้งแก่
อ๋อคุณลุงนี่มีเจ็ดก็ปีน้องเนาะ
อ่า
เขามีเจ็ดก็พี่น้องกันว่ะ
มี ทางฝ่ายคุณลุงนะคะมี7คนพี่น้องนะคะก็ได้เสียไปหมดแล้ว ลูกหลานนี่ไกลมาแอววะมากอะ
มา
มาคำ
มาเนาะ
ลูกหลานนี่มา
จังมาแกคำเขายังหมอมา
อ๋อหมอมาน่ะเนาะ
เขาหมอมา
ราชบุรีเนี่ยเนาะราชบุรี อ๋อ
ในเมื่อคุณเซ็งนั่นน่ะ
มีเมื่ออันนี้ตอ
เมื่อญี่ปุ่นเซ็งนั่นน่ะเออเมื่อญี่ปุ่นเซ็ง
นคุณลุงทอง ทองสุกนะคะได้เสียไปเนาะ เสียไปนี่กี่ปีเองอะ
แต่ไอ้ปู่ส่งอะไปคุยตรงอะไรกูเสร็จตรงนะกูเสร็จเรา
นิวอย่าเข้า
กันเนี่ย หายไปเสีย
อ๋อมีเขียนไว้ด้วยนะคะ
เออ วันที่15เดือนวันที่เดือนเกากลา2003วันจันทร์เมื่อญี่ปุ่นเซ็ง
อ๋อ
วันถึงฮะ
2003นี่ตอนนี้
แต่เดี๋ยว 2000แต่เร็วได้ 2021
ท่องตู ปูละ
2021
แล้วน่ะมีอยู่18ปีแล้วเออ
อืม
เอา
18 ปี
เนาะ
ตายมาได้
เลยเนาะ
เออ
18 ปีแล้วเนี่ย
เออ 18 ปีแล้วเอออืม
ถ้าไม่หนอ
18 ปีได้แล้วนะคะเนาะ
อืมนั่นน่ะเมื่อญี่ปุ่นเซ็งนะปะน้องเออคนป่วนจังนั้นเออ
เนี่ย อ๋อนี่นะคะ
มันก็แอวมือไผมันโผล่มาเลย
เมื่ออย่างเมืองไทยอยู่เนาะ
เมื่
เมื่
อ๋อกลับไปที
อหาพี่น้องรู้
อหาพี่น้อง
่ประเทศไทยหลายครั้งอยู่นะคะกลับไปแล้วก็กลับมาเนี่ยเนาะ
เออกว่ามา
ตอนนั้นนี่ไปมาไงวะ
เมื่อออกมา
ไงพี่น้องในรถมันก็มีเนี่ยมันจังกว่ารู้อ๋อ
ไงเนาะ มีบัตรไทยมีตั้งเนาะ
เมื่อนั่นเป็นทางนั้น
เออเปิ้นวางรู้เปิ้นกว่ามาเลยคนเท่านั่นแหละเปิ้นยังนั่นรู้
อ๋อ อ๋อ
เขากับเพียวกุ้งเพียวก็อยู่ที่วานเขานั่นเป็นลายเลือนเนาะ
อยู่เป็นปีกันโย่เที่ยว
อ๋ออยู่บอกก็อยู่ที่วานเออไม่เอาที่เปิ้นปีงกันเนาะเออ
กลับไปอยู่ อ๋อ อ๋อกลับไปที่บ้านปีหนึ่งเลยนะคะกลับไปปีหนึ่งเนาะ
เออ อ่า
นี่เป็นผักถุงมาแน่
ถ้าปู่อีปัวถ้าปู่จะอยู่ว่า
อืมเนี่ยท่านได้กลับมาที่เชียงตุงแล้วก็เสียที่เชียงตุงเนาะอันนี้คือ
ห้ามใส่เส้น
ใจ
เป็นคุ้งใส่เอาเป็นยาเป็นหางยานี่
ค่ะเป็นรูปภาพนะคะรูปภาพที่ท่านเสียเนาะ
หมูคุ้งมันอยู่กัดนั่นนะ
อืม อืม
นะคะ
หมูคุ้งอ่ะ ของมันมีเยอะตัด
ถ้าปู่มา
อืม
ถุงก็
ดีนะยังมีรูปภาพให้เราได้เห็นเนาะได้ดูกันนะคะ
ตัดมุดเอาเชียงมดเนาะตัดถุงก็
อืมโอเคค่ะอันนี้รูปเนาะรูป ตอนนี้ท่านยังอยู่นะคะนี่ทหารนายพล ทองสุขเนาะ
อันนี้มือเป็นทหารมือเป็นอ่อนนะเนี่ยมือเป็นทหารนะ
อันนั้นเป็นทหาร เมื่อเป็นทหารเนี่ย เมื่อเตือเป็นทหารใหม่
อันนี้เหมือน เป็นทหารนั่นน่ะเนาะ
เออเออ
ตอนหนุ่มๆนะคะเมื่อตอนเป็นทหารเนาะไทยไกด์เหนือแหละไทยไกด์เหนือแหละเอาสิไทยหันนั่นสิ เมื่อท่านหนุ่มๆนะคะท่านเป็นทหารอยู่เนาะที่สู้รบทั้งสี่เมืองเชียงตุงนั่นน่ะเนาะ
อืมอืมอืม
ที่มาสู้รบกันที่เชียงตุงเรานะคะ นี่ค่ะ ดีมากเลยเราได้มาเห็นในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ คุณยายก็ยัง แข็งแรงดีเนาะที่สามารถพูดคุยแล้วก็สื่อสารกันได้อยู่นะคะเนาะ มีอันนั้นมีดุกดิบมีหลานสักนี่ไปอยู่บ้านอยู่กะ
มีโอ้เมืองไทยนำล้าน
มีอะ อ๋อหลานนะก็อยู่เมืองไทยเนาะ
เออ เออลูกลุงหลงเขาอ่ะลูกปีไอหลงเออเออลูกเก่าเมเท่าใน
ลูกอะ อ๋อ ลูกปีไอหลวงอะก็อยู่เมืองไทยอะ
เออเออ
ไม่ได้เมืองไทยลูก
มี
เออ
อ๋อ
เออมี
เชียงใหม่ก็มีลูก
เชียงใหม่ก็มี
เออ
เออ
เนาะก็อยู่
เชียงใหม่
ไอ้แกว่า
เชียงใหม่เนาะ
เออ
อยู่เชียงใหม่ลูกเป็นหกก่อ
มีฮกกอลูก
อ๋อหลานนี่
ว่ะ
มีเมืองไทย
อยู่ที่เมืองไทยหมดกะ
เอออยู่เมืองเอออยู่ฝั่งไทยเออ
อ๋อก็คือคุณลุงเนาะคุณลุงก็คือ
ไหลหน้านู่นเออเออ
พี่ชายของคุณป้าใช่ไหมคะ
เออเออ
อืมอืมอืม
พี่ชายของคุณป้าเนาะอยู่ที่ไหนคะอยู่เชียงใหม่อะ
อยู่เชียงใหม่ก็มีเชียงใหม่ก็มีที่กรุงเทพก็มีแล้วก็ที่ไหลนาที่เมืองเลี้ยงอ่ะอีเอหลงอยู่ที่ไหนเอออีสีคำอ่ะอีสีคำก็ขายโค
อ๋ออยู่เชียงใหม่ อ๋อ อ๋อ เมืองแดงนะ อ๋อ
เออเฮีย
ที่ไหลนาหรอ
เขาใครโคตร
เป็นคนไทยกับ
เออ
ไทยอยู่ที่เรา
มดอากา
เออ
รู้ว่าเป็น
อ๋อ
เออ
ห้องของหัว
ไม่เป็นคนไทยไปหมดแล้วเนาะเหลือแต่ลูกหลานเนาะที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ
คนดีไต้วุ่นแต่ความแต่
อืม
ก็พี่ชายได้เสียไปแล้วเนาะก็เหลือลูกหลาน
หลานไอ้คือหลานไม่เท่าอ่ะ
ปีไอทวนสองอ่ะหลานนะ
อืม
ก็อยู่ไว้ดีหัดใจลูกสองก็พี่น้องลุงอ่านเขาเออ
อ๋อหาดใหญ่เนาะ
เออ
แล้วก็เขา
อ๋อ
ที่หาใจ
ก็เป็นคนไทยเอาลูก
เป็นคนไทย
เออเออ
เออเออ
กันเนาะอ๋อ
เออนั่นเขา
เปิ้
นั่นน่ะเนาะหลาน
เออหลาน
เออ
ก็คือหลานคุณยายเนาะอ๋อ
ไม่เท่า เออ
เออลูกก็ทนสอง
ได้
อืม
เออลูกชายทนสอง
อ๋อ ส่วน
เออ
นั่น
สองเนาะ
ลูกปีอ่านเท่านั้นน่ะเออ
เออเออ
อ๋อลูกปีอ่อน
ลูกเออน้องปีหลงนั่นน่ะเออ
เออเออ
อ๋อน้องปีล้มทั้งนั้นน่ะเนาะอ๋อก็
เออเออเออ
เออน้องไอ้หลง
อยู่ที่ประเทศไทยนะคะอยู่ที่หาดใหญ่เนาะ
อืม
เออ
ลูกหลาน
สองก็พี่น้องเออ
อยู่สองก็เป็นน้องเนาะ
เออ
เออสองก็เอออยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทยหมดเนาะอ๋อ
กองในประจบเนี่ยแต่ก็อยู่เมืองไทยเออเออ
จบปริญญา
อืม
เออปริญญาอ่ะอืม
เนาะปริญญาแล้วที่ประเทศไทยนะคะ
อืม
ก็
เออเฮ้อ
นั่นเนาะเออ
ถือว่าแข็งแรงเสื้อเนาะก็เสียไปนี่
เออเออเจอ
เออเออเออ
เนาะ
90 93ได้ไงเนาะเออ
เจ้ หูตาก็ดีทุกอย่าง
เออไอ้กา
อืม
เลยเนาะ
เออ
อืม
เออเออจังหวะเนาะอยู่จำกุศลเนาะ
ทำไม
จะอยู่จำกุศล
ลูกหลานเออ
ก็คือคุณป้าบัวซอนเนาะคุณ
เออ
อ๋อเปาซะ
ป้าบัวซอนอันนี้เป็นร้านเนาะลูกพี่สาว
นั่นละ อ๋อ
นะคะ ก็วันนี้น้องผมหนุ่มไม่ได้มาด้วยนะคะ สายเดี่ยวเลยเพราะว่าน้องไม่ว่างเนาะ
อ่า
ก็เลย ตามหาเพราะว่าในเชียงตุงเนาะมันใกล้ๆกันเองนะคะที่อยู่กับใกล้ที่อยู่ใหม่เนาะ
อ่า อยู่จ้องไปเป็นไงกะ
ก็ เอาอยู่จ้องน้องผาเนี่ย
อ๋อ
กำตีมือเห็นดิกไทยวะ
อ๋อ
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 <laughs>
เออลูกความที่สุขอยู่เมืองไทยกองอ่ะอีไอ้นั่นก็ไอ้นี่เห็น
ก็
เออ
เออ
ก็คือลูกจิ้มใหม่ก็เห็น
เออคือ
เชียงใหม่อะ
เออเออ
จังไหมเออลูกอันนั้นนะหลานเออ
ลูกลามันนะลูกป้ามเตี้ยเออ
เป็นเหรียญนะ
ลูกหลา
หลานเออ
นะเนาะ
เป็นร้านอ่ะเนาะ
เออหลานหลาน
เออหลานเป็นเออหลานเป็นเหรียญเนี่ยก็เห็นเชียงใหม่ในหลายข้อกันนะ
หลานไม่เท่าเออ อืม
อ๋อก็เหตุการณ์นะ
อืมกับ
เฮ็
ก็
คุณจ้อง
ดเดียว
ขึ้นจองไอ้เดียวเนี่ยอ๋อ
คุณจ้องเออเออลูกป้ามเตี้ยเออ
อ๋อลูกปลาอันที่
อ่า
ลูกพี่ไอลงอ่ะลูกพี่ไอเออลูกลามันนะเออ
ลูกไปไอ้ลงเนาะ อ๋อลูกลาทางนั้นเนาะอ๋อ
เออลูกลามันยังเออ
ลูกลูกคนเล็กของพี่ชายเนาะก็ยังเรียนอยู่นะคะเรียนอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะ
อืม อืม
อืมอืม
อ่า
อ่ามันนั่นเจ้ากามันก็มันก็เห็นไตมันน่ะมันเอามันสอนที่ไหนอ่ะ
อื ยินดีน้ำน้ำเนอะยินดีน้ำน้ำค่ะเดี๋ยว
ขึ้นกับเขาจ้องแท้อ๋อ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 
สองอัน
ยินดีไปก็เดี๋ยวจะขอตัวลาก่อนนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มาพูดคุยในวันนี้เนาะขอบคุณจริงๆนะคะทั้ง
นั่งเลยได้อยู่ใต้พุ่นอ่ะเนาะ
เจ้า
อู้รู้ก็อยู่ใต้อ่ะ
อูนี่เหมือนอันอยู่ไตอะอยู่กรุงเทพก็หามาเหมือนเปิดปิดโควิดนี่
อ๋อ
ก็เลยมาเดี๋ยวได้มาเฮ็ด YouTube นั่นน่ะเนาะแล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
เมื่อเร็วเนี่ยเพิ่นปิ้งกันเลยมันจังกาจังมาเนาะ
ใจอ่ะมันจังการจังมาปีไปมันอะไรมือ
ลูกอ่อนเขาก็จังมาลูกอ่อนเขาก็จังเงื้อก็พอเขาจับมาที่ไหนแก
อืม เจ้
มันจังมาหลานคนน้ำมือที่คนลูกน้าน้อยเขาก็มี
อืม อืม
ลูกน้องไปเท่า
ลูก
น้องไม่เท่าอ๋อ
ลูกน้องยิงอ่ะ
ลูกน้องยิงมีตั้งใจหมด
ลูกน้องยิงเนาะตั้งแต่หมดเนาะ
ลูกน้องยิงทนสามนั่นมีสามคนอยู่ใต้พุ่น
อ่า
อ๋อ
อันทนสองนั่นมีเป็นสามสี่ก้อยลูกปะตามดหนูนั่นมีใต้พุ่น
มีตั้งใจจังว่า
มีตั้งใจเสียงมดเนาะ
อ๋อ
<laughs> มีที่ประเทศไทยหมดเลยเนาะทั้งน้องสาวคุณยายนะคะน้อง
เขาอยู่ใต้พุ่นน้ำ น้ำใจอยู่ในใต้พุ่น
<laughs>
ของโน้นหนูนั่นก็ของโน้นก็จะตัดขนหัวก็อยู่เหตุการณ์เอาหัว
อืม
อืมค่ะค่ะ มาก็จะขอตัวลาก่อนนะคะไปค่ะก็ยินดีเนอร์โอ้เขาเมอร์เนอร์
จบดี จบดีอ๋อ
เมื่อ
มีโอกาสก็มาแอลทางเนาะ
อ๋อจบดีนะอ๋อมีบัตรก็มี
อ๋อ
เออ
วัดไทยแต่ไอ้ตัวเขาส่งกับเป็นพี่น้องเขาอยู่ให้
เออเออวัดไทยเนี่ย
อ๋อ วัดไทยดีส่งกันขึ้นนะวะ
ส่งกายขึ้นแล้วเออ
อ๋อ
เออ
พี่น้องเขาที่นั่น
ก็คุณป้าบอกนะคะคุณยายบอกแล้วก็มีบัตรทางนี้เนาะมีบัตรทางนี้นะคะบัตรไทยก็ได้เก็บกลับไปที่ทางครอบครัวทางฝั่งนู้นนะเนาะ
อืมอืม
ค่ะเก็บกลับไปแล้วนะคะเนาะโอเคค่ะ <laughs> ก็รู้สึกดีมากได้มาถ่ายกับคุณป้าคุณยายเนาะแล้วก็ได้มาคุยสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะคะโอเคค่ะ นะคะตอนนี้ก็ ใหม่นะคะได้สอบถามข้อมูลสัมภาษณ์คุณยายกับลูกของคุณยายเนาะภริยาของคุณลุงทองสุขนะคะแล้วก็ลูกนะคะลูก คุณป้าบัวซอนนะได้คุยแล้วก็ได้สัมภาษณ์ไปเพียงเล็กน้อยนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลหลายๆที่เนาะที่ทำให้ใหม่ได้ตามหาบ้านของคุณยายจนเจอนะคะก็คุณลุงนะก็คุณลุงเป็นทหารเนาะนายพลทองสุขนะคะก็คือเป็นทหารเนาะเดี๋ยวก็ได้มาสู้รบที่เชียงตุงนะคะแล้วก็ได้เจอกับคุณยายนะคะแล้วก็มีลูกอยู่ที่เชียงตุงนั่นเองนะคะเนาะเพราะว่าคุณลุงยังเคยไปเคยมาจาก ประเทศไทยหรือว่าเชียงตุงนั่นเองนะคะก็เคยไปเคยมาอยู่เนาะแล้วก็คุณลุงก็ได้เสียชีวิตที่นี่นะคะก็ขอขอบคุณใจดวงด้วยนะคะที่ได้บอกข้อมูลแล้วก็ได้ทำให้ใหม่ได้มาตามหาบ้านของคุณยายจนเจอนะคะที่ เป็นลูกหลานของทหารไทยเนาะค่ะก็วันนี้นะคะถ้าทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ยายก็ยังแข็งแรงดีเนาะคุณยายยังแบบอายุยืนมากเลยนะคะคุณยายเนาะแล้วก็สำหรับ คลิปนี้นะคะถ้าทุกคนชอบนะคะก็อย่าลืมนะกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกับสาวไทขืนในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ซอสลีค่ะไปพบกันใหม่นะคะ